เราจะทำสูตรชาไข่มุก บรรจุขวดนะคะ วิธีการง่ายมาก อันนี้เป็นผงชาไต้หวัน นะคะ ที่ทาง Blue Mountain ผลิตเอง ปริมาณ สองร้อยสี่สิบ กรัม และผงนมสด สี่สิบแปด กรัมนะคะ เทลงไปในน้ำร้อน หนึ่ง บีกเกอร์ตวงนะคะ ตัวผงตัวนี้จะลดความวุ่นวายยุ่งยากในการทำชาไข่มุกทั้งหมดเลย โดยการที่ว่าเราสามารถที่จะเทลงใส่บีกเกอร์ได้เลย ไม่ต้องต้ม ตัวนี้ถ้าเกิดว่าจ้างพนักงานขาย อุ๊ย ไม่นั่ง ไม่อยากจะมานั่งตวง ทำส่วนผสมเลยค่ะ เอาผงชาไต้หวันกับผงนมสด รวมกัน แล้ว ส่ง สต็อกให้กับเจ้าหน้าที่ในร้าน สามารถชงเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องรู้สูตรอะไรกันยุ่งยากวุ่นวาย ทำง่ายๆนะคะ นำส่วนผสมลงไปในถ้วยตวง ถ้าต้องการให้เร็วใช้เครื่องตีฟองนมช่วยได้เลยนะ ระวังเวลาที่เราคนส่วนผสมอย่าให้มีลักษณะเป็นผงแป้ง ติดอยู่ที่ก้นเหยือก เพราะว่ามันจะทำให้ส่วนผสมละลายไม่ทั่วนะคะ ก็ตัวนี้เป็นสูตรชาไข่มุกที่ง่ายที่สุดละ ไม่ต้องต้มชากรองชา มีความหอมอร่อยเหมือนสูตรชาไข่มุกทั่วไป แต่ทำง่ายมากๆ ใช้นมข้น หนึ่งถ้วยตวงและนมสด หนึ่งถ้วยตวง ตัวนี้เป็นสูตรชาไข่มุกแบบไม่มีน้ำตาล ดังนั้นเราจึง ต้องมีการเติมนมข้นนมสดเข้าไปนะคะ เพื่อให้มีความมันและความหวานนะคะ ฉะนั้นหวานจึงเลือกได้ตามใจลูกค้าท่านใดที่ทำต้องการทำสูตรหวานน้อยหวานมากนะคะ ก็ปรับจากสูตรที่ให้ไปได้เลยนะคะ ส่วนผสมตัวนี้ จะได้ทั้งหมด แปด แก้ว ดังนั้นเติมน้ำอุณหภูมิปกติเข้าไป ให้ได้เท่ากับ สอง ลิตร หรือ สองพัน มิลลิลิตร นะคะ สังเกตนะคะ อย่าให้รวมฟองนะคะ เพราะว่าบางทีมันเครื่องดื่มมันจะมีฟองฟูๆหน่อยนะคะ ก็ ชาไข่มุกง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตัวนี้เราเทแบ่งใส่ตัวถ้วยตวงนะคะ ปริมาตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะเท่ากับขีดบนนะคะ ขีดบนก็ได้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ปุ๊บ เราก็ นำส่วนผสมนะคะ เทลงในขวดได้เลยนะคะ หนึ่งขวด ก็จะเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ดังนั้นในปริมาตร สอง ลิตรตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ แปด ขวดนะคะ เสร็จแล้วชาไข่มุกไม่ต้องไปซื้อแฟรนไชส์ชาไข่มุกให้ยุ่งยาก เราสามารถ ขายใส่แก้วหรือ ขายบรรจุขวด ให้ลูกค้าเนี่ยนำไปกลับไปทานต่อที่บ้านได้อีกนะคะ เพิ่มยอดขายกันง่ายๆได้เลย ชาไข่มุกนะคะ เราจะมีมุกบุกสุขภาพนะคะ เป็นมุกที่ทำมาจากบุกเลย เป็น brown sugar jelly นะคะ ซึ่งเรา จะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสำเร็จรูปง่ายมากๆ ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องกลัวมุกอืด ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมานั่งต้มทุกชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเราใช้มุกบุกตัวนี้นะคะ ตักใส่ถ้วยอันนี้นะคะ แบ่งไว้ หนึ่งชุดก็คือแปด แปดขวดก็เราก็ตักมุกไว้แปดถ้วยนะคะ ดังนั้น ก็ง่ายมากตรงที่ว่าเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะเสียด้วย เพราะว่ามุกตัวเนี้ย นะคะจะสามารถเก็บภายนอกตู้เย็นได้ แล้วก็ถ้าเราจะข้ามคืนนิดนึงเราก็แช่เย็นไว้นะคะ เราก็มีมุกตัวเนี้ย ขายคู่กับตัวชาไข่มุกแบบง่ายๆเลยนะคะ หนึ่งเซตนะคะ เราก็จะเท่ากับชาไข่มุกหนึ่งขวดและมุกบุกหนึ่งถ้วยนะคะ ก็เป็นชุดชาไข่มุกขายง่ายๆ ส่งได้ เดลิเวอรี ได้สบายค่ะ